สวัสดีจ้า หลังจากที่เฮาทำลูกประคบทำพิมเสนน้ำแล้วเนาะจ้ะแล้วเฮาก็จะมาทำยาหม่องนี่ค่ะ ยาหม่องเป็นยาหม่องว่านไพลนะคะ ส่วนผสมก็ขึ้นให้ละเด้อจ้ะ ใครอยากรู้สูตรกะเบิ่งเอาจ้ะ ก็สิมีว่านไพลมีน้ำมันว่านไพลเนาะจ้ะแล้วก็มีน้ำมันมวยมีวาสลีนมีโคลอฟีนถ้าเฮามีอย่างอื่นอยากสิเพิ่มเติมก็ใส่ได้เด้อจ้ะ อันนี้ก็คือมีกระทะไฟฟ้าเนาะจ้ะใส่น้ำแล้วก็ ชามสแตนเลส เพื่อจะใส่ส่วนผสมลงไปในชามแล้วก็เอามาตั้งไฟให้มันร้อนเนาะจ้ะ เราจะไม่ตั้งไฟ ส่วนผสมเราจะไม่ตั้งไฟโดยตรงนะคะเราจะใช้ไอความร้อนจากกระทะ จากน้ำในกระทะจ้ะ ก็จะ ทำให้ละลายนะคะ ส่วนผสม อันแรกเราก็จะ เอา วาสลีนลงไปต้องชั่งก่อนคุณหมอ ว่าจะให้ทำครึ่งกิโลเอาไปเอามาคุณหมอก็เลยให้ ใส่ทั้งหมดจ้ะ ใส่ทั้งหมด ประมาณ1 กิโลกรัมจ้ะทั้งหมดที่คุณหมอใส่ แล้วก็จะมี โคโลฟีน3 ขีด ปกติเราจะใช้ครึ่งกิโลแล้วก็ใช้โคโลฟีนประมาณ1 ขีด แต่อันนี้เราใส่ทั้งหมดเราก็เลยใส่ ไปให้เต็มที่เลยจ้ะ เป็นโคโลฟีน3 ขีดแล้วก็ตั้งให้ละลายเนาะจ้ะ ให้เกิดการละลาย น้ำเยอะไปจะเอาน้ำออก เพราะว่าเวลาเดือดแล้วมันจะพุ่ง ขึ้นมาเนาะค่ะ ไฟน้ำร้อนเพิ่นแรง เอาตักเอาน้ำออกสักหน่อยนึง ให้เพิ่นเหลือประมาณเลี่ยๆก้นกระทะนี่จ้ะ เพิ่นจะได้ร้อนเร็วนำ ใส่น้ำหลายนานร้อนแล้วก็เดือดขึ้นมาน้ำพุ่งขึ้นมา ข้างๆขอบชาม กระเด็นใส่อันตรายจ้ะพี่น้อง ทำเราก็ต้องระมัดระวังเนาะจ้ะกับเรื่องฟืนเรื่องไฟเรื่องความร้อนนี่ ให้ระมัดระวังที่สุดจ้ะ จ้าหลังจากที่ละลายแล้วเนาะจ้าเราก็เติมส่วนผสมลงไป น้ำมันมวยประมาณหนึ่งถ้วยครึ่ง ถ้วยตวงด้วยจ้ะ แล้วก็ น้ำมันไพลก็นี่ก็คือสูตรของเราก็คือ เราจะใส่น้ำมันไพล3ถ้วยตวงจ้ะ หมอเพิ่นก็จัดการให้เรียบร้อย เพิ่นย้านเฮ็ดบ่ถูกต้องตามสูตรเนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยตวงให้จ้ะพี่น้อง ถ้ายังไม่มีกลิ่นหอมเราอาจจะใส่พิมเสนน้ำลงไปด้วยก็ได้นะคะจะได้มีกลิ่นหอม ยาหม่องของเราหรือ ถ้า ไผต้องการที่จะเปลี่ยนแบบว่าใส่สมุนไพรชนิดอื่นๆอย่างว่านหางจระเข้เสลดพังพอนหรือว่าจะเป็น ขมิ้นหรืออย่างอื่นหรือสิ่งที่สามารถที่เป็นยาแบบใส่แก้ปวดเมื่อยแก้ ลมแก้วิงแก้เวียนเนี่ยล่ะจ้ะ ก็สามารถนำมาผสมได้จ้ะ ดมกลิ่นไม่กลิ่นไม่หอมใส่ลงไปอีกพี่น้อง ให้เพิ่นหอมนิดอีกขึ้นกลิ่นอีกนิดนึง แต่ว่าถ้าใส่น้ำมันมวยหลายบ่ได้จ้ะเพราะว่าน้ำมันมวยเพิ่นเฮ็ดให้ร้อนเนาะจ้ะเหมือนเฮาเห็นยาหม่องอย่างที่เฮาใส่ทั่วไปถ้าเพิ่นใส่น้ำมันมวยหลายๆแล้วมันจะเฮ็ดให้ ผิวหนังเฮาร้อนออกร้อนเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็คนให้ละลายให้ได้ที่นะคะ แล้วเราก็จะนำมากรอกใส่ขวดที่ในขณะที่ยังอุ่นๆอยู่นะคะเพราะว่าไอ้โคลอฟินมันสิเฮ็ดให้ ยาหม่องนี่จับ ตัว แข็งตัวเร็วเนาะจ้ะต้องรีบกรอกให้เสร็จ ในขณะที่อุ่นๆถ้ายังกรอกบ่เสร็จแต่มันเพิ่นจะแข็งก่อนนี่ต้องเอาลงไปอุ่นใหม่จ้ะ เอาลงไปอุ่นในกระทะใหม่เนาะค่ะ ให้เพิ่นมีความอุ่นอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็พอกรอกใส่ขวดแป๊บเดียวก็แข็งตัวแล้วจ้ะเขา ใส่โคลอฟินนี่เนาะจ้ะ ก็คือ ทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังจ้ะและก็รวดเร็วด้วย เฮ็ดได้ประมาณกิโลหนึ่งกับ ขวดที่เพิ่นเตรียมมาเนาะจ้ะประมาณ 30-40 ขวดนี่จ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ยังเหลืออยู่จ้ะ ยังเหลืออยู่นะคะ ไอ้ยาหม่องนี้ยังเหลืออยู่คุณหมอเพิ่นก็จะเอากลับไปกรอก ใส่ขวดที่โรงพยาบาลนำจ้ะ เพราะว่าเพิ่นขวดเพิ่นหาซื้อบ่ได้เนาะจ้ะแล้วฝนตกนำมื้อนี้ฝนตกแฮงหลาย โอ้ย ว่าสิบ่ได้อบรมกันอยู่จ้ะเพราะว่าแต่ละคนก็มาบ่พร้อมท่ากันไปท่ากันมาจนสายอะจ้ะพี่น้องก็เลยได้ ฟ้าวเฮ็ดแหน่คุณหมอเพิ่นก็ฟ้าว ฝึกฟ้าวสอนให้เนาะค่ะเพราะว่าฝนก็ตกการไปมาก็ลำบาก อันนี้เราก็ได้ บรรจุขวด แล้วก็ จะนำไป ตั้งโชว์ให้ดูนะคะจะมีลูกประคบ เนาะค่ะมีลูกประคบมีพิมพ์เสนน้ำมียาหม่องหาอบรมมือเดียวได้จ้ะนี่ที่คุณหมอเพิ่นสอนทำนี่อบรมมือเดียวจ้ะ สามารถเฮ็ดขายสร้างรายได้สร้างอาชีพให้แก่ ชุมชนหรือว่าตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาเฮ็ดเป็นผลิตภัณฑ์ งามๆ ออกแบบแพ็กเกจดีๆเนาะจ้ะสามารถขายได้เป็นรายได้เสริมให้กับ ชุมชนเฮาได้จ้ะพี่น้อง เนี่ยแข็งตัวละค่ะเนี่ย สีสันสวยงามมากจ้ะแล้วเราก็เอามาวางเรียงกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะจ๊ะ กับ ขอบพระคุณท่าน อาจารย์จากมหาวิทยาลัยสงฆ์เนาะค่ะหรือว่า มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนาะจ้ะเพิ่นมามอบ โครงการดีๆให้กับชุมชนของเฮาล่ะค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอจากโรงพยาบาล50พรรษามหาวชิราลงกรณ์ด้วยค่ะ ที่กรุณามาอบรมให้กับกลุ่มของเราจ้า ก็ถ่ายรูป ไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ตลอดมาจ้าพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ